เริ่มครับ เรามาทำอะไรนะครับวันนี้มาม่าผัด
เอาจริงๆอยากชื่นชมมีตัวนะคือแบบว่า
ก็เชฟก็กำลังปรุงอยู่นะครับ เชฟ คนให้ทั่วครับ โอ้คนกันให้ทั่วเลยครับ น่าอร่อยมากครับ โอ้โห
เราจะทำให้ป๊าป๊ากิน
โอเค มาม่าผัดครับ นี่เรามาจากช่องอะไรนะครับกัจจัง
ชะเอมแอน Gusjung Family
โอเคครับทำมาม่าผัดเป็นอาหารมื้อกลางวันครับ
ไม่เราจะไปดูสาวคนอื่นเพื่อนคนนั้นจะมาไหมเนี่ย
ว้าว
เรียบร้อยครับ